วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
ในวันนี้เรามาฝึกนับตัวเลข 1 ถึงเลข 10 กันนะคะ เลข 1 เด็กๆลองฝึกเขียนเลข 1 ไทย และเลขอาราบิกตามวิดีโอด้านบนได้เลยนะคะ เลข 1 เหมือนเสาธง เรามาช่วยกันนับกันดีกว่าค่ะ 1 มีเค้กทั้งหมด 1 ก้อน เลข 2 เหมือนคอเป็ด เรามาช่วยกันนับจำนวนนะคะ 1 2 มีแมวทั้งหมด 2 ตัว เลข 3 เหมือนนกบิน เรามาช่วยกันนับจำนวนกันค่ะ 1 2 3 มีปลาทั้งหมด 3 ตัว เลข 4 เหมือนเรือใบ เราลองมานับจำนวนกันดูนะคะ 1 2 3 4 มีตุ๊กตาทั้งหมด 4 ตัว เลข 5 พุงป่อง เรามานับจำนวนกันนะคะ 1 2 3 4 5 มีสตรอเบอรี่ทั้งหมด 5 ผล เลข 6 หัวลง เรามาช่วยกันนับจำนวนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 มีบรอกโคลีทั้งหมด 6 ดอก เลข 7 เหมือนไม้เท้าคุณตา เราลองมาช่วยกันนับจำนวนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีช้างทั้งหมด 7 ตัว เลข 8 เหมือนแว่นตา เด็กๆ ลองมาช่วยกันนับจำนวนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีไอศครีมทั้งหมด 8 แท่ง เลข 9 หัวขึ้น เด็กๆ มาช่วยกันนับจำนวนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีโดนัททั้งหมด 9 ชิ้น เลข 10 มี 1 กับ 0 เรามานับจำนวนกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีดินสอทั้งหมด 10 แท่ง
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักรูปทรงเรขาคณิตกันก่อนเลยค่ะ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้าง รูปทรงแรกเรียกว่ารูปทรงวงกลมค่ะ มีลักษณะโค้งงอบรรจบกัน ไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ รูปทรงที่สองเรียกว่ารูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ ที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยม เพราะว่ามีมุมอยู่3มุมนั่นเองค่ะ เรามาลองนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ต่อไปรูปทรงที่3คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีทั้งหมด4มุม เรามาลองนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 ต่อไปรูปทรงสุดท้ายค่ะ รูปทรงนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปทรงนี้จะมีมุมเท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ แต่ว่าจะมีด้านที่กว้างกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งต่างๆรอบตัวของเราว่ามีรูปทรงอะไรกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มที่รูปทรงวงกลมกันก่อนเลยค่ะ รูปทรงวงกลมที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันเช่น ส้ม ขนมโดนัท ลูกบอล นาฬิกา และล้อรถค่ะ ต่อไปเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ เช่น แซนด์วิช พิซซ่า ห่วงสวมหลัก หมวกปาร์ตี้ และกรวยของไอศครีมค่ะ ต่อไปเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เช่น บล็อกของเล่น กล่องใส่ของ และกล่องของขวัญค่ะ ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เช่น ธงชาติ ทีวี ประตู กระเป๋า และสมุด หรือหนังสือค่ะ
รูปร่าง รูปทรง
Circle.
วงกลม
Circle.
วงกลม
Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
Triangle.
สามเหลี่ยม
Triangle.
สามเหลี่ยม Oval.
วงรี
Oval.
วงรี
Heart.
หัวใจ
Heart.
หัวใจ